เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีวิวภูเขาท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆครับต้นไม้เยอะ พื้นที่3ไร่ครับ อยู่อาศัยก็เหมาะเลยเงียบสงบร่มรื่นตัวบ้านสภาพดีครับ เข้าอยู่อาศัยกันได้เลยครับ มีพื้นที่หน้าบ้านนะครับไปทำกิจกรรมนั่งเล่นกันได้ ตัวบ้านยกพื้นกำลังสวยครับ วิวภูเขาล้อมรอบนะครับแต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่กันดารไม่น่ากลัวมีเพื่อนบ้าน มีพื้นที่เหลือถึง3ไร่เลยไว้ปลูกผักปลูกต้นไม้ทำฟาร์มปศุสัตว์กันได้สบายวิวภูเขาสวยๆพื้นที่สูงบนเนินนะครับ สวยงามมากๆราคาไม่แพงด้วยนะครับพื้นที่3ไร่ขายเพียง 1,200,000 บาทเท่านั้นเอง พร้อมบ้านนะครับ3ไร่พร้อมบ้าน 1,200,000 บาท ก็ตกไร่ละ 400,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาสุดคุ้ม วิวภูเขาเงียบสงบท่านใดกำลังมองหาบ้านสวนไว้ทำฟาร์มทำสวนก็ลองดูลองพิจารณากันได้ครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดสระบุรีเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่นัดดูบ้านติดต่อผู้ขายได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ